สวัสดีจ้า เมนูเช้านี้ของยายพันธุ์คือตำป่น ยายพันธุ์จะคั่วหอมแห้ง กระเทียม พริกสด แล้วก็มาจะตำรวมกันให้ละเอียดเนาะพี่น้องจ๋า ตำให้ม่นๆ ละเอียด หอมๆ พี่น้องจ๋า นี่ อันนี้คือเมนูวันนี้ป่นปลา น้ำพริกปลาป่น ปลาเข็งน้อยพี่น้องจ๋า แต่ก็มันๆ เลยพี่น้อง ปลาข่อนนะจ้ะ ปลาเข็งปลาข่อนมันๆ พี่น้องจ๋า เอามาเฮ็ดป่นเนาะ เฮาก็ใบเนื้อปลาใส่ลงไปในครก แล้วก็ตำให้ละเอียดพี่น้องจ๋า ตำให้ม่นๆ ให้เป็นก้อน ให้เหนียวหนึบเลยจ้า จากนั้นเราก็เอาน้ำที่เราต้มปลาปรุงเรียบร้อยมาผสมเนาะพี่น้องจ๋า เติมชูรส เติมน้ำปลาแล้วแต่ชอบจ้า เสร็จเรียบร้อย อันนี้คือเมนูน้ำพริกปลาป่น หรืออีสานเฮาเอิ้นว่าป่นเนาะพี่น้องจ๋า เอาไปกินกับผักบัดนี้ แซ่บ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ